เสียดายมากเลยนะคะที่เพิ่งมาเจอนะคะตัวนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ไปทำตามความฝันของคุณตา คือคุณตาอยากจะไปเที่ยวค่ะทุกคน ตอนนี้จะไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ ไปเลย มาแล้วกาแฟ ฟินมาก ระหว่างที่รอเขาล้างรถให้เรา เราก็แต่งหน้าในรถเลยค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงเขาล้างรถไหม แต่ว่าฉ่ำมาก รถเราตอนนี้ฉ่ำ
นี่ค่ะ
แดงไปอีก แดงกว่าเดิมไปอีกค่ะ เฮ้ยมัน นี่ เกลี่ย โอเค เสร็จ ใส่ผมด้วย นี่เลย ผมจะได้หอม ตอนนี้ก็เที่ยว <laughs> วัดแสงแก้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือนักท่องเที่ยวเริ่มไม่มีแล้ว ไปเจอกันดอยช้างดีกว่าค่ะ โอเค ฮอทดอกที่อร่อยที่สุด ตอนนี้กำลังจะกินข้าวนะคะทุกคน ทุกคนดู คือมีเด็กอยากไปสวนมากค่ะ <laughs> ตอนนี้ตลกมาก ไปขึ้นรถรอแล้วค่ะ ดูคนอื่นเขายังปกตินะคะ โจ๊กเกอร์ก็อดทน ส่วนตัวนั้นค่ะ รอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแล้ว วันนี้ก็มาสวนมาอ่านหนังสือ พาน้องหมามาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากไปสวนเราก็จะไปช้อปปิ้งนะคะในเมืองค่ะ ตอนนี้เรามา get ready with me กันนะ แต่งหน้ากันเถอะ วันนี้คือไม่มีแดดเลยค่ะ เศร้ามาก อากาศแบบครึ้ม ก็ตอนนี้คือเอาน้องหมามาด้วยค่ะ น้องหมาก็วิ่งทั่วสวนเลยทุกคน คือแบบ นางดีใจมากเวอร์ ตอนบ่ายอยากไปดูของให้ลูกอะ ไม่รู้จะได้ไปไหมนะ ชิลมากนะจ๊ะวันนี้ เป็นวัน relax มาสวนทีไร relax ทุกที ถ้าไม่ relax ก็นู่นค่ะถางหญ้า แต่วันนี้คือต้องมีภารกิจก็คือต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบค่ะ เทอมนี้ลง3วิชาเลย เพราะว่ากลัวว่าคลอดลูกออกมาเสร็จแล้วจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือเนาะ ก็คือวันนี้ตั้งใจจะอ่านหนังสือให้แบบฉลาดขึ้นมีความรู้ใช่ไหมทุกคน แน่นอน เสร็จแล้วถ้ามีเวลาว่างก็จะไปดูของให้ลูกค่ะ ส่วนบ้านน้องหมาเหรอ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ก็ลืมบอกไปนะ ว่าสัปดาห์นี้น้องหมีอะครบ7เดือนแล้วนะทุกคน อีก2เดือนจะได้เจอกันแล้ว เราจะเตรียมของทันไหมอะคิดดู <laughs> โอเค แต่งหน้าเสร็จละ ไปอ่านหนังสือกันเถอะ มีขนมให้กินด้วย ไปกัน สื่อเบื่อแล้วนะคะ มาเดินเล่นดีกว่า มาดูคุณตารดน้ำต้นไม้นะคะ เขาปลูกอ้อยไว้ตรงนี้เลยทุกคน เน่ มีคุณตาก็ตัดสนิทนะคะ ยังไม่ได้เติมน้ำเลย แห้งมาก ไม่มีเวลาดูแลหรอกค่ะ ก็วันหยุดก็ได้แต่มาทำความสะอาดนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากทำความสะอาดนะคะ ดูไว้ค่ะ เจอต้นหูกระจงแล้ว 3ต้นนะคะ ตอนนี้ น้องยังไม่โต พรุ่งนี้อยากเอาสระว่ายน้ำมาเล่นที่นี่จังเลย แต่ก็ไม่รู้จะมีเวลาไหมนะคะ ต้องรอดู ทุกคนว่าหน้าเราเหี่ยวไหม เพราะว่าหน้าเราเหี่ยวมากเลยอะตรงข้างๆเนี่ย ต่อไปเราคงจะต้องบำรุงเยอะๆกว่านี้แล้วละค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้ว รับไม่ได้ค่ะ ใช่ไหม อ่านหนังสือต่อ นะคะ อยากกินร้านข้าวต้มของโปรด ตื่นแล้วทุกคน เช้านี้กินข้าวกับไข่ต้มแล้วก็วิงแซ่บค่ะ นี่ กินข้าวก่อนเนาะ วันนี้จะไปหลายที่อยู่เลย วันนี้จะไป ออกใบขับขี่ <laughs> ไปปรับสมุดไปดูของให้ลูกค่ะ แล้วก็ไปซื้อทุเรียน อยากกินทุเรียนมากเลย ขอนิดนึงเนาะ <laughs> ในที่สุดก็ได้ออกบ้านสักที วันนี้ดีใจมาก ชงกาแฟเองจ้า อร่อย อร่อยเฉยเลย เฮ้ย แล้วก็วันนี้ตื่นเต้นมาก จะไปดูของให้ลูกนะคะ ดูเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก ไปกันเลย กินก๋วยเตี๋ยวกับไอติมลุงชมค่ะ ที่ตลาดร้านเมือง แวะซื้อทุเรียน ราคาดีมากวันนี้ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ราคาดีมากค่ะ มีส้มด้วย ฉ่ำมาก ได้เสื้อผ้าให้ลูกแล้วค่ะ 4 ชุด ไปดูที่บ้านกันนะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ ได้ชุดเด็กมาแล้ว เราแกะดูกันไหม เป็นชุดเด็กแรกเกิดนะ เฮ้ย ก็แอบตื่นเต้น น่ารัก เป็นแบบที่อยากได้เลย ตัวเล็กมากเลย ลูกของเราจะได้ใส่ชุดนี้ โอ้ ดีอ่ะ ซื้อมา4ชุดนะคะ ลายนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ชุดรูๆที่แม่ๆเขาแนะนำมา พอดีเกิดหน้าร้อนนะ ก็มีอันนี้ซื้อมาเมื่อวานละ จะให้ทุกคนดูความแบบ หมวกเอยถุงเท้าเอยอะไรเอยคือแบบจิ๋วมาก แล้วก็ มันน่ารัก นี่ หมวกของเบบี นี่ถุงเท้า เล็กมาก น่ารักเนาะ ถุงมือ นี่มือเล็กนิดเดียวเอง มีสีชมพูด้วย โอเค ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของให้ลูกค่ะ ยังไม่ไปถึงไหนนะ ยังเหลือที่ปัก ไว้ในตะกร้าหยิบใส่ในแอปส้มเนาะ อีกเยอะเลย ก็ รู้สึกภูมิใจที่ตอนนี้ก็ทยอยเตรียม เริ่มทยอยเตรียมแล้ว อีก2เดือนจะได้เจอตัวน้อยแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาปิดคลิป Holiday วันหยุดของเราว่าเราทำอะไรบ้าง ไปเที่ยวไหนทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ทำอะไร ไม่ได้เที่ยว ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่ เนาะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
But every time we gotta say goodbye, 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 goodbye.
เจอกัน